สวัสดีค่ะ วันนี้จินนี่จะมาขายค่ะรถชื่อนี้ชื่อว่ามิลาดค่ะ เดี๋ยวเชิญไปดูเลยนะคะ ข้างในก็จะ เป็นแบบนี้ กว้างมากเลยนะคะ อันนี้คือเกียร์ออโต้ไว้ขยับ แล้วส่วนอันนี้ไว้รับ รับสายอันนี้ไว้วางสายแล้วอันนี้ไว้โทรหาพ่อแม่ไปได้ อันนี้มีแปร ที่สตาร์ทรถเดี๋ยวตรงนี้
อ๋อสตาร์ทเลยแล้ว
มันกุญแจ
อ่ะมีจอไหมคะ
จออยู่นี่ มีแอร์แอร์เปิดง่ายๆกดแค่ตรงนี้ ปรับเบาะจุดตรงนี้ ปรับเบาะตรงนี้ค่ะ อืม กว้างมากเลยค่ะ นอนสบายด้วย ด้านหลังว่าง มากคนนอนก็ได้เดี๋ยวนี้ค่ะนอนสบายมากเลย อันนี้มีไฟด้วยนะ เออชิวเลย รู้ค่ะมาจากข้างหลังเลย เอ๊ะ ดูนี่ค่ะรอรถ รอรถ อันนี้ก็คือป้าของมิซูนะคะ นะคะคนติดมาให้ แต่ถ้าแกะออกไม่ได้นะคะเพราะมีไฟให้นะคะ สปอยเลอร์หลัง ราคาเนี้ยไม่ถูกอะค่ะจ่ายได้แค่ศูนย์บาท ทางแถมด้วยเยอะๆด้วยนะคะฟรีดาวค่ะแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์ค่ะจริงๆ